เลนี่ โยโร เปิดเผยว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ให้แฟนบอลเห็นว่าต้องการทำให้ผลงานดีกว่าเดิมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้ใครเลยในโปรแกรมช่วงปรีซีซั่นหลังนัดล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตัน2-2 ที่แอตแลนตาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ด้วยผลงานชนะ 2 เสมอ 1 ค่ะอย่างไรก็ตามการจบอันดับ 15 เมื่อฤดูกาลที่แล้วกองหลังชาวฝรั่งเศสรู้ดีว่าต้องใช้เวลาในการโน้มน้าวใจแฟนบอลที่ไม่เชื่อมั่นผลงานในฤดูกาล 2025-2026 ค่ะโยโรกล่าวว่ามีหลายคนที่อยากให้เราล้มเหลวเรารู้ดีแต่ก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่ต้องการให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราไม่สนใจสิ่งที่คนภายนอกพูดไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือแฟนบอลผมเข้าใจเพราะผลงานของเรานั้นแย่จริงๆผมคิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นความผิดพลาดของเราเองเมื่อคุณคือนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่สามารถยืนอยู่จุดนี้ได้แฟนๆรู้ดีทุกคนรู้ดีเราเข้าใจเรื่องนี้แต่ฤดูกาลนี้จะต่างออกไปมันจะเหมือนกับการแก้ตัวจากซีซั่นที่แล้วขอบคุณภาพจาก Facebook แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN